สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าการเจรจาเพื่อสันติภาพใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านผู้ชมครับ ในขณะที่หลายคนมอง และหยิบยกมาเป็นประเด็นโจมตีรัฐบาล กรณีที่เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติของไทย ไปลงนามเริ่มต้นการเจรจาสันติภาพกับแกนนำของกลุ่ม BRN เพื่อร่วมกันหาทางคลี่คลายปัญหาความไม่สงบเรียบร้อย ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซียเป็นสักขีพยาน และมีนายกรัฐมนตรีของไทยและของมาเลเซียให้การสนับสนุนเมื่อ 2-3 สัปดาห์ก่อนว่า เท่ากับเป็นการยกระดับความสำคัญให้แก่กระบวนการก่อการร้าย และแยกดินแดนที่เคลื่อนไหวสร้างสถานการณ์มาตลอดนั้น ผมกลับมองว่าการขับเคลื่อนกระบวนการสันติภาพดังกล่าว เป็นมาตรการเชิงรุกเพื่อลดระดับความเข้มข้นและรุนแรงในการใช้กำลังไล่ล่าปราบปรามและจับกุม หรือถึงขนาดวิสามัญฆาตกรรมโดยใช้กฎหมายและมาตรการด้านความมั่นคงเป็นเครื่องมือที่ทำกันมาหลายสิบปีและในหลายรัฐบาลมากกว่า แน่นอนที่สุด ผลสำเร็จในการเจรจาจะสามารถลดระดับความรุนแรง และคลี่คลายสถานการณ์ที่เลวร้ายมาตลอด ให้บรรเทาเบาบางลงได้หรือไม่แค่ไหนเพียงใดและเมื่อไร แม้แต่เทวดาก็คงยังตอบไม่ได้ แต่ที่แน่ๆคือ นับแต่นี้ต่อไปคงไม่มีอะไรเลวร้ายและโหดเหี้ยมไปกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ในรอบหลายสิบปีและในหลายรัฐบาลที่ผ่านมา ท่านผู้ชมครับ ถึงแม้ในความเป็นจริง ทันทีที่มีการลงนามเจรจากันที่ประเทศมาเลเซีย หลังจากนั้นเหตุการณ์วางระเบิดและลอบทำร้ายประชาชนรวมไปถึงการเผายางสร้างสถานการณ์ตามจุดต่างๆยังเกิดขึ้น ทำให้ดูเสมือนหนึ่งว่าผู้ก่อความไม่สงบจะไม่รับรู้ หรือถึงขั้นฉีกหน้าการเจรจา ฉีกหน้ารัฐบาลไทยฉีกหน้ารัฐบาลมาเลเซีย และแกนนำกลุ่ม BRN แต่นั่นก็ถือว่าเป็นคนละเรื่องกัน และยังเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามปกติอยู่แล้วมาเป็นเวลาหลายปี จะให้เป็นแบบนั่งโต๊ะลงนามเจรจาปุ๊บผู้ก่อความไม่สงบหยุดเคลื่อนไหวปั๊บ มันเป็นเรื่องตลกที่อยู่ในละครชวนหัวมากกว่า เพราะในความเป็นจริงมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่พูดได้ว่า คงไม่มีอะไรเสียมากไปกว่านี้ ท่านผู้ชมครับ ที่ผ่านมาการสูญเสียพี่น้องไทย แม้แต่ชีวิตเดียว ก็ถือว่าสูญเสียมากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจะทำอะไรที่สามารถเอาทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง มาเจรจากันได้ ก็น่าจะถือว่าเป็นการเริ่มต้นลดการสูญเสียแล้ว พูดเป็นภาษาการค้าก็คือ ยังไม่ต้องถึงขนาดกับได้กำไร เพียงแต่ ลดการขาดทุนลงได้บ้าง ก็ถือว่าคุ้มแล้วสำหรับเรื่องแบบนี้ ท่านผู้ชมครับ ต่อปัญหาที่สงสัยกันว่าตัวแทน BRN ที่มานั่งโต๊ะลงนาม เจรจาด้วย เป็นตัวจริงที่มีศักยภาพในการก่อความไม่สงบหรือไม่ สำหรับผมแล้วผมเห็นว่าตัวจริงหรือไม่ใช่ตัวจริงไม่ใช่ประเด็นสำคัญ เพราะถ้าหากทางการหาตัวจริงได้ ก็คงจะจับกุมไปดำเนินคดีหมดแล้ว และป่านนี้3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คงสงบเรียบร้อยไปนานแล้วสิจริงไหม แต่ประเด็นสำคัญคือตัวแทน BRN ในระดับแกนนำที่มานั่งโต๊ะร่วมลงนามนั้น มาจากองค์กรที่รู้จักกันดีในระดับนานาชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกมุสลิม ซึ่งอย่างน้อยเขาก็พูดภาษาเดียวกัน นับถือศาสนาเดียวกัน และมีวัฒนธรรมเหมือนกันกับบรรดากลุ่มที่เคลื่อนไหวใช้ความรุนแรงหรือเคลื่อนไหวทางการเมือง ทั้งที่อยู่ในบริเวณ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือที่อาศัยผืนแผ่นดินของประเทศมาเลเซียหลบซ่อนตัวหรือแอบสั่งการอยู่ก็ได้ แต่ที่แน่ๆคือ ขนาดคนระดับนายกรัฐมนตรี และผู้บัญชาการฐานสูงสุดของมาเลเซีย ได้ร่วมรับรู้และเป็นสักขีพยานจนเป็นข่าวปรากฏไปทั่วโลกเช่นนี้ ก็น่าจะเป็นหลักประกันเพียงพอแล้วสำหรับการเริ่มต้นกระบวนการสันติภาพในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศมาเลเซีย อย่าเอาแต่มองในแง่ร้ายนักเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนของพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งเป็นรัฐบาลก่อนหน้านี้เป็นเวลา2 ปี 7 เดือน ถามว่าได้ทำอะไรไปบ้าง ที่ช่วยให้เหตุการณ์ร้ายแรงสงบหรือคลี่คลายลง จะเรียกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยก็เห็นจะไม่ผิด แต่พอรัฐบาลอื่นเขาจะทำบ้างยังไม่ทันไรก็ด่าหน้ากันออกมาค้านเหมือนแผ่นเสียงตกร่องอย่างไรอย่างนั้น ใครจะรู้ว่าคนที่แสดงตัวออกมาร่วมเจรจาเหล่านั้น เขาได้พูดจาอะไรกันมาก่อนบ้าง อาจจะไม่ใช่ทุกกลุ่ม แต่ก็ต้องมีหลายกลุ่ม กลุ่มนี้ไม่ได้ติดต่อกับ BRN แต่ก็มีบางกลุ่มที่ติดต่อกับกลุ่มอื่นซึ่งมีความสัมพันธ์กับกลุ่ม BRN ก็เป็นได้ หรือแม้แต่กลุ่มพูโล ซึ่งเมื่อหลายวันก่อนหน้านั้นคนที่อ้างตัวว่าเป็นประธานพูโล ก็ได้ปรากฏภาพทางโทรทัศน์ช่อง 3ให้เห็นหน้าเห็นตารู้ความคิดรู้ความแตกต่างทางความคิดกันไปทั่วทั้งประเทศ และทั่วโลกด้วยซ้ำไป สิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณที่ดี ที่ถึงแม้จะยังคาดหวังอะไรไม่ได้มาก แต่ก็คิดเสียว่ายังดีกว่าที่เป็นศูนย์หรือติดลบ อย่างที่ผ่านมาหลายสิบปีและในหลายรัฐบาล ซึ่งไม่เคยปรากฏว่ามีปรากฏการณ์เช่นนี้มาก่อนเลย มีแต่ความรุนแรงฆ่ากันวางระเบิดกันทำลายกันปล้นกันปราบปรามกันแล้วก็วนเวียนอยู่เช่นนี้ทุกครั้งที่มีเหตุการณ์ร้ายแรงน่าสยดสยองเกิดขึ้น ที่ทำกันได้อย่างมากที่สุดก็คือ การที่ผู้รับผิดชอบออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวสถานการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมกับบอกว่าจะต้องมีการทบทวนมาตรการความปลอดภัยและการข่าวให้ดีขึ้น และก็เป็นเช่นนั้นวนเวียนกันไปตลอดอย่างไม่รู้จักจบจากสิ้น ไม่เคยมีแม้แต่แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าการเจรจาเพื่อสันติภาพใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ